สวัสดีครับ วันนี้ทดลองทำสื่อการสอนไปเจอวิธีทำวงล้อสะกดคำจากใน YouTube นะครับ ใช้ PowerPoint ในการทำนะครับ ก็เลยมาทดสอบนะครับ วงล้อสะกดคำที่ผมทำนี้เป็นจะไปสอนนักเรียนในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ แต่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสอนภาษาไทย หรือคณิตศาสตร์ หรือวิชาอื่นๆได้นะครับ แล้วแต่คุณครูจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ มีตัวอย่างนี้มีตัวอักษรแค่ หก ตัวนะครับ แต่ถ้าเราสามารถเพิ่มเป็น แปด เป็น สิบ หรือเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ขอย้ำครับว่าใช้ PowerPoint ทำนะครับ ก็ยังไม่ค่อยสวยนะครับ เพิ่งหัดทำเป็นครั้งแรก เดี๋ยวถ้าทำต่อเนื่องไปอีกสักเล็กน้อย น่าจะสวยกว่านี้ครับผม แต่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ เด็กก็จะตื่นเต้นกับการเรียนมากขึ้นอีก คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ